โอ้โห รอกันข้างรอกันตะกี้นี่น้องเมื่อกี้บอกว่ามากันตั้งแต่ตีห้าเมื่อกี้ ใช่ค่ะใช่ไหมคะโกหกโกหก <laughs> ดะดะมังไม่ดังไหม ยังเนาะไม่พี่ป้องกับน้องใหม่ไม่ดังเลยค่ะ
เอามาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วโอเคนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยนะคะ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเมื่อกี้นี้นะคะก็รอกันให้เดินลงมาเนี่ยนานมากเลยนะคะอ่ะถามกันอีกนิดนึงเลยละกันนะทั้งสองท่านว่าปกติเนี่ยเป็นคนใช้น้ำหอมหรือเปล่าคะ
โอ้ใช้
ใช่ไหมฮะ
ใช้พี่ใช้ไหม
ใช่ครับอ่านิด
ใช้
ใช้ไหมใช้เนาะ
นึง
ใช้ครับ
มันเหมือนกับเหมือนเหมือนโทรศัพท์หรือเหมือนอะไรที่แบบว่าพอพอเริ่มใช้แล้ววันไหนพอไม่ได้ใช้จะรู้สึกว่าเสีย
ขาดไม่ได้
self
เสีย self ใช่
อ่า
เออ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
นิดนึงแล้ว
ถ้าวันไหนลืมฉีดก็แบบรู้สึกแปลกๆนะพี่อ่า
ครับ
เออใช่เพราะว่าก่อนออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นไปแล้วเนาะต้องแบบนิดนึงก่อนออกจากบ้าน
ครับผม ต้องอย่างนี้ป่ะ
ไม่ไม่
เห็นในทีวีเขาทำกัน
ไม่ไม่อะเจนฉีดเข้าไปในอากาศเลยเป็นเทคนิคฉีดเข้าไปในอากาศแล้วเดินผ่าน
แล้วทำไงเดินผ่าน
ว่าเดี๋ยว
อ่ามันจะอยู่ติดกับตัวนาน
ถามจริง
มันติดจริงๆเหรอ
จริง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 
เปลืองอะไรอย่างเงี้ยไหม
ๆแหมก็สักสองปืน
ๆว่า
อ๋อโอเค
อ่ะพี่ป้องขา
อ๋อ
ครับครับครับ
เปลืองอะไรจะขนาดนั้นล่ะคะ
ของมันดีแล้วเสียดาย
โอ้ยฉีดเข้าไปในอากาศเลยค่ะแล้วเดินผ่านมันแล้วปกติเนี่ยนะคะมีวิธีการเลือกน้ำหอมยังไงไหมสองท่านนี้
เอาผมอ่ะ
อ่าพี่ก่อนดิ
พี่ป้องก่อนก็ได้ให้ senior ก่อน
หนึ่งเลยก็คือต้องต้องหอมถูกใจเราใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำหอมก็มีหลายแบบให้เลือกเราก็ดูที่แบบว่าเราอยากจะบุคลิกแบบไหน
ค่ะ อ่
ใช่
อ่าเราอยากแบบเรียบร้อยก็อีกแบบนึงอยาก
า
ใช่
จะวันนี้ไปงานกลางคืนเขาเรียกว่าอะไรเปรี้ยวหน่อยก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อ่า
พูดรวมๆเลยแล้วกันเพราะอ่าแสดงว่าพี่มีเยอะใช่ไหม
ครับ ประมาณก็นิดนึง
เยอะเยอะนะก็แต่ละวันอารมณ์เราแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่
ไม่เป็น
ก็ก็
ครับ
คนเปลี่ยนใจง่ายอย่างนี้เหรอคะ
ไว้
ไม่ใช่น้ำหอมเยอะ
อ่า
มาค่ะ
ครับ ครับผมก็อย่างที่บอกไปก็คือมีเอ่อเราก็มีเยอะเยอะใช้ได้แล้วก็เอ่อแต่ละวันเราก็อารมณ์เราก็เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อย
ค่ะ เออเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็บอกว่าน้ำหอมกลิ่น Encounter เนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่มีความเป็นแมนแต่ว่าเซ็กซี่และในขณะเดียวกันบางทีก็คาดเดาได้ยากเหลือเกิน
ๆแมน ลึกลับลึกลับ
ลึกลับคิดว่าตัวเองเป็นเป็นเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมเป็นอย่างนั้นไหม
แมน อ่ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แมนกับเซ็กซี่อ่ะแมนเราแมนไหม
คาดเดายาก
อ่ะแมนไหม
แมนแมนเรา
แมน
แมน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 เซ็กซี่ป่ะเซ็กซี่ป่ะ
ผ่านแล้วนะฮะ เซ็กซี่ไหม นะฮะจริงๆอย่างที่บอกน้ำหอมมันสามารถนำบุคลิกเราไปได้
อ่า
สมมติถ้ายังแมนยังไม่เซ็กซี่เพียงพอเนี่ยใช้น้ำหอมช่วยซะเลย
ช่วยเป็นตัวช่วย
ใช้น้ำหอมช่วยอ่านะคะเอาละค่ะตอนนี้เราก็คุยกันมาจนหอมปากหอมคอแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเล่นเกมกันหน่อยได้ไหมคะขออนุญาตทั้งสองท่าน
ได้ครับได้
ดีไหมเราจะเล่นเกมง่ายๆเลยนะเดี๋ยวเราจะให้ใครก็ได้ที่อยู่ตรงนี้นะคะเราจะเอาแค่เก้าคนแต่ยกทีละคนนะ
ได้ จะให้เราไปดม
ให้ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีแต่พี่ขอยกคนแรก
อ๋อ
อ่ะไม่ใช่ให้มีโอกาสถามคำถาม หมากหรือพี่ป้องก็ได้สี่คำถามสี่คำถามแล้วก็จะได้เราจะให้ตอบ
อ่าฮะ
แล้วมีของรางวัลให้ด้วยมีของรางวัลให้ด้วยมี
ถามอะไรก็ได้
thumb drive ให้ด้วยอ่านะคะ
อ๋อ
อยากจะถามไหมเดี๋ยวเจนจะยกมือแล้วนะเรายืนกันไหมจะได้ถนัด
ได้ครับ
ได้ครับ
นะ อยากจะถามอะไรไหมคะหรือว่าถ้าไม่อยากถามแต่อยากได้ของเนี่ย
อ่าเรามีแจก
<laughs> ก็ยกมือได้นะแล้วเรามีคำถามเตรียมให้
มีแจกตามไดรฟ์
ทำไร
อ่ะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้พี่พี่ช่วยดูด้วยนะว่าใครยกมือคนแรกนะคะอ่ะหนึ่งสองยกยังไม่สาม
อ่า ยก
ยังยัง
เลย หนึ่งสองสามอ่ะน้องคนนี้ค่ะอยากจะถามอะไรไหมคะ
อ่า
นี่
พี่หมากคิดว่าตัวพี่หมากใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร
เดี๋ยวดมให้เดี๋ยวดมให้เดี๋ยวดมให้
อะไรนะอะไรนะคะ แทนน้ำหอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แทนน้ำหอมกลิ่นอะไร
แพ้น้ำหอมกลิ่นอะไรจริง
ใช่พี่หมากใช้น้ำหอม
อ๋อใช้น้ำหอมกลิ่นอะไร
กลิ่นอะไร
โอ้โห เออโอ้โหจริงๆจริงๆเอ่อที่บ้านอ่ะ
เอาวันนี้วันนี้
มีเยอะนะ
วันนี้เอาวันนี้
วันนี้อ่าแต่วันนี้นะใช้
เนี้ยวันเนี้ย
Encounter ครับ
อ่ะแน่นอ
โอ้โห
น
ตอบอย่างนี้
<laughs>
<laughs> มันเยี่ยม
มันใช่อ่ะมันใช่มัน
เอ้ย
Encounter จริง
ครับผม
ครับ
ๆอ่าอ่ะพี่ป้องบ้างหนึ่งสองสามยกมือค่ะ
ครับ อ้าว
ไม่เขายก
อ้าว
<laughs> อะไร
ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยขา
อ๋อเออ อยากรู้เลยหน่อยสิ
ขา ถามอะไรไหมคะถามอะไรพี่ป้องไหมคะนิดนึงไหมคะอ่ะ
เออ อ่ะครับ นี่แฟน
ว่า ตอนนี้มีผลงานอะไรคะ แสดงว่าไม่ได้ดู
ตอนนี้เหรอครับ
อ้าว <laughs> ไม่เขาติดตามเขาอยากติดตาม
ไม่ใช่ อ๋อตอนนี้ก็ไม่มีครับ
อ้าวพี่
ตอนนี้ว่างๆ
โอ้
ไม่จริงๆไอเราก็เรียกว่าเล่นมุกจริงๆนะฮะเศร้าผู้เล่นครับคือจะออก
มีหน้าไม่เห็นไงมีหน้าเลยต้องมาถาม
อ่า
อากาศ
อ่า
วันที่หกธันวา
อ่
ตอน
ครับเป็น
า
นี้ถ่ายอยู่
ละครเรื่องใช่ไหมจำเป็นกับคุณน้องยิปซีครับครับอันนี้เป็นแบบว่าตลกเฮฮา
อ๋อ โอเค อ๋อ
อืม
งั้นก็รอก่อนแล้วกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเรามีคำถามจากข้างหลังด้วย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้เจนเป็นคนเลือกละกันว่าเจนจะเอาตัวอะไรดีไหมเป็นแบบตัวอย่างให้ทุกคนในที่นี้จะได้รู้ว่าเราเราจะเล่นกันยังไงอ่ะเจนเลือกตัวตัว C ค่ะ ตัว C อ่ะนี่คำถามมาแล้วเรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตของคุณคือเรื่องอะไรคะ
ก่อนก่อนบ้างก่อนบ้าง นี่พี่แล้ว
ทำไมต้องแย่งกันอ่ะ
ยาก ยากจัง
คือจะลอกกันบ้าง
ทำไมต้องแย่งกันอ่ะคนไหนก่อน
ยากจัง
อ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย
เรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิต
เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เซอร์ไพรส์ อ่า โหยากอ่ะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องที่สุดก็ได้อ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ผมว่านึกก่อนนะ
เซอร์ไพรส์ก็ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อพวก
เซอร์ไพรส์นะวันนี้น้องร้องแต่ตีห้าอะไรเงี้ย
ใช่ ก็จริงๆก็อยากจะพูดถึงน้องแฟนคลับอยู่เหมือนกันก็จริงๆอ่ะเซอร์ไพรส์มากนะที่ที่ผมเนี่ยมีแฟนคลับน่ารักน่ารักขนาดนี้เนี่ย
ครับ โอ้โห
นะ <laughs> อันนี้เอาเนี่ยนะพี่ผมตอบ
นะฮะ
เอานี้นะเอานี้นะ
อ่า
อ่ะพี่ป้องค่ะเรื่องเซอร์ไพรส์ของพี่ พี่พี่ป๊อก
เซอร์ไพรส์เหรอฮะเอาไงดีอะ ฮะ อับยากเลยครับเนี่ย
อ่ายาก <laughs> ผมรอดแล้วพี่
ก็ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปจีนครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
อ่าใช่ไปกับ
ฮะใครครับอ๋อ
ไม่หลายๆคนหลายๆคนหลายๆคน
อ๋อครับ
นะฮะนั่นแหละก็บางทีเวลาเราไปครั้งแรกเนี่ยมีแฟนแฟนมารอเยอะมาก
ค่ะ
เราก็งงว่า
แฟนนี่คือแฟนจริง ๆ ที่มารอเนี่ยเยอะ
แฟนคลับ
ก็แฟนแบบเนี้
มากหรือว่ายังไง
แฟนคลับแฟนคลับ
ยครับ
แฟนคลับ
ครับ
งงว่ารู้จักเราได้ไงวะ
เออ
เพราะว่าวันนั้นไปคนแรกครับยังไม่ยังไม่รู้ว่าแบบเออจะขนาดนี้แล้วด้วย
เออ
อ๋อชาว
เออ
ความที่
จีนใช่ไหมพี่
ประชากรนะคงเยอะ
อ่า
ค่ะ
ก็เลยดูเยอะไปหมดจริงๆอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็เราก็แปลกใจครับ
ค่ะ เออนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า
อ๋อน่ายินดีน่ายินดี
ครับผม
ยินดีและเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เพราะบางทีเนี่ยเราทำงานถึงแม้